สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
NAMO Music Game
นโมมิวสิกเก ม
ครับผมวันนี้นะครับเรามากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับมีน้องนโมน้องเมซิกแล้วก็น้องเนทด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามากันสามคนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องอะไรครับ
วันพี
วันพี
ซ
โอ้โหเหมือนฝึกท่องกันมาเลยนะ <laughs> สามคนนี้เรื่องวันพีซนะครับพิเศษนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะคุ้นกล่องโอโตริกล่องนี้นะครับกล่องอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่า วันนี้ครับจะมีเขียนตรงสีแดงนี้ว่าแถมฟรีเหรียญรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ที่เราเคยรีวิวกันไว้จะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับแต่กล่องก็เหมือนเดิมนะแต่ด้านในเหรียญจะเปลี่ยนรุ่นแล้วนะครับจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะมีเหรียญแรออกมาหรือเปล่าเหรียญสีทองเหรียญสีเงินผมไม่มั่นใจในล็อกแรกๆนี้นะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับปกติมันจะมีด้วยนะแต่มันจะอยู่ในล็อกการผลิตหลังๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรามีมาทั้งหมดกี่กล่องครับ
สามกอ
สามกอง
อ่าก็ตามลำดับเลยคนละหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวมาแกะกันว่าใครจะได้เหรียญของใครจะใครจะได้ลูฟี่อ่าใครได้ตัวไหนก็เดี๋ยวมาดูกันกันแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะ อ่ากล่องใครของมันกันแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันนะครับเดี๋ยวแกะตัวขนม ตัวเหรียญออกจากตัวกล่องก่อนกันแล้วกันครับไปเดี๋ยวเราไปแกะก่อนครับอ่าตอนนี้นะครับเราแกะตัวเหรียญนะครับออกจากตัวซองขนมนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การตัวซองขนมนะครับก็ นี่นะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับโอโตริคงไม่ต้องอธิบายรีวิวอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยบอกไปแล้วแล้วก็เคยบอกไปแล้วว่ากล่องมีทั้งหมดกี่ลายอะไรแบบนี้เราเคยอธิบายในคลิปเก่าไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมาให้ดูเหรียญรุ่นใหม่กันแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ มีทั้งหมดกันคนละสิบสองเหรียญใช่ไหมโอเคตอนนี้ ได้กันครบแล้วนะครับซองสีฟ้าด้านหน้าใครจะแกะก่อนดีเอาใครจะเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน <laughs> นโมนะโอเค มาเหรียญแรกนะครับดูว่าเราจะได้เหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เหรียญ ตัวไหนบ้างนะเป็น
นามิ
นามินะครับอ่ามาเดี๋ยวไปดูอุ้ยสวย เหรียญรุ่นใหม่จะสวยมากเลยครับ นี่ครับนามินะครับ เหรียญรุ่นใหม่สวยนะ ครับนามิเหรียญแรกนะครับมาต่อไปตรงนี้นะครับ เหรียญรุ่นใหม่จะสกรีนมาสวยมากเลยนะครับจากรุ่นเก่านะ สะสมให้ครบกันนะครับ
ไม่รู้จักครับ
<laughs> ตอนนี้เป็นชื่ออะไร อะไรนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะชัด อะไรนะ รีเบคก้า <laughs> ไม่รู้อยู่ในภาคภาคไหนนะเอาต่อไปน้องวิสิกนะครับ มาดูว่าใครจะได้ลูฟี่ก่อนนะครับ แต่เหรียญแรเราไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าหน้าปกกล่องมันจะเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ แต่ด้านในเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะ
ไม่รู้จักเขา
โอ้โหตัวใหม่เยอะนะรุ่นนี้ ชื่อคาบู คาบู
ชาบู
ไม่ใช่ชาบู มันจะเป็นตัวเหมือนอะไรนะโอ้จะเป็นเหมือน แมงที่เขาชนกันฮะ แมงที่เขาชนกุจจีนะไปต่อไปครับ
โซโลโซโลโซโล
น้องโบนะครับ เดี๋ยวลุ้นโซโลได้หรือเปล่าโซโล
เออไม่รู้จักครับ
อ่าตัวใหม่เยอะมากครับ นี่เป็นหน้าหัวหน้าโจรสลัดนะอาภูอะไรไม่รู้ เอภูอาภูไม่รู้ แต่จะใช่ไหม ไปต่อไปเลย
แป๊บนึงครับแกะยัง
ตัวใหม่เยอะภาคนี้ตัวใหม่เยอะเหรียญใหม่รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
เออตัวใหม่ตัวใหม่ อันนี้เป็นชื่ออะไรนะ โค โคลาซอน
โคลา โคอา
ไม่ใช่โคพาเมอร์
โคอาล่า
โคลาซันไม่ใช่โคลา โคลาซันนะครับอ๋อไป มาต่อไปน้องมิวสิกนะครับ
โมหยิบได้เลยหยิบมาเกม
ตอนนี้เรายังไม่ได้แก๊งหมวกฟางเลยไหมอ๋อได้ได้นามิ
นามิ
หนึ่งตัวอยู่นะ น้องมิวสิกเป็น
ซันจินี่ของซันจิ
ซันจิอ่า
ตัวตึงมาแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้สวยครับ ซันจินะครับ มาต่อไปน้องนโมครับ
จับแล้วรู้เลยจับแล้วรู้เลยโซโล
มา มาดูกันว่าโซโลหรือเปล่า
เตรียมไว้ก่อนเลย
โซโลหรือว่าจะโลโซนะครับ
เสกโลโซ
ได้
การ์ดเงินครับซันจิ
โอ้ยการเงินซันจิ
โอ้โหอย่าง
โอ้โหอย่างตึงน้องๆเฮ้ยการเงินซันจิมาแล้ว
เทระเบิดครับ
นี่สวยมากการเงินรอบนี้สวยมากนะครับ
เหมือนกับผม
โอ้ยได้การเงินซันจิมาแล้วสวยเลยรอบนี้การเงินสวย ต่อไปนะครับ นี่แล้วเราก็ได้การอะไรนะฮะ
โซโลมาแล้วครับ
ไอ้โซโลครับ นี่เลยครับผมบอกฟางนะครับ โซโลมาแล้วนะครับมา ครับต่อไปนะครับ มาน้องมิวสิกนะครับ
ไม่รู้จักครับ
มาต่อไปนะครับเป็น นี่นะครับคันนี้นะครับ โอเคครับมาของน้องนโมนะครับต่อเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เราได้เหรียญ สีเงินแลออกมาหนึ่งเหรียญแล้วนะครับมา เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะได้เหรียญอะไรนะครับ
โอ้อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้โอ้ตัวนี้อย่างเท่เลยอ่าชื่อแฟรงกี้
โอ้
แฟรงกี้นะครับมา ต่อไปของน้องเน้นนะครับ
ครับแป๊บนึงแกะยัง
เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆถ้ารู้จักนะครับในวันพีซก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ
เป็นหนึ่งครับเก๋ยัง
อ่านี่แกะยากน่าจะเป็นการ์ด rare แน่เหรียญ rare แน่
ไม่รู้จัก
อ่าเป็นเนื้อนี่ชื่ออะไรนะนี่เป็น ชื่อโอ๊ตโซเดอร์ นี่ครับโอเคมาน้องมิสิกนะครับ
ครับ นี
นี่จะเป็นเหรียญไหนโอ้เป็นเฮ้ยนี่ชื่ออะไรนะอุซบ
่ ครับ
อุซบนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็นะครับภาพยนตร์วันพีซซีซั่นใหม่นะกำลังจะมาแล้ว
ครับ
ทาง Netflix ด้วยนะครับ ได้ชมกันแน่นอนครับช่วงนี้กระแสวันพีซนะครับกำลังมาเลยนะ
ครับ
มาครับ
โอ้โห
มาเป็นอุซบนะครับ
ครับ
ไม่ซ้ำนะครับ
โอเคไม่ซ้ำนะครับแต่ว่านะครับโอเคครับ
เฮ้ย
ดุยนามิสีทอง
เฮ้ยทองทอง
ว้าวเหรียญทอง
ทอง บอก
ไดนามิสีทองเออเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เก้าสิบเก้าด้วยนะครับ อุ้ยนามิสีทองสวยมากเลยครับ รอบนี้กัดเหรียญทองจะสวยมากนะฮะ โอ้ยไดนามิทองแล้วนะครับมา
มาดิ
ต่อไปน้องมิสิกนะครับ
ครับบอกแล้วมันต้องได้
อ่ะ จะได้เหรียญไหนนะครับเนี่ยทุกกล่องน่าจะมีเหรียญแรหมดเลย
อุ้
น่าจะนะครับ
ย
อ่านี่เป็น ตัวอะไรนะ ชื่ออะไรเนี่ย บุอะไรบัฟฟาโล นี่นะครับโอเคป่ะน้องมิสิกนะอ่าน้องนโมนะ
ที่เหลือน่าจะไม่มีแล้ว
มา
น่าจะมีแค่
ล็อกนี้น่าจะมีเหรียญ rare กันทุกกล่องแน่นะครับแต่ไม่รู้ว่ากล่องละกี่เหรียญนะดูทางแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
อุ้ยอันนี้ชื่ออันนี้เหมือนแบบอะไรนะ
อ่าตัวนี้เท่อยู่อันนี้เป็น ไอ้อะไร The Flamingo
เออ
The Fat
ไม่ใช่ The Face
อันนี้ไม่น่าได้
นี่ Flamingo ครับอ่ะ ต่อไปครับน้องเนสนะครับ
กู
มาลุ้นกันต่อนะครับ
ลูฟี่เหรอ
อุ้ย
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เป็นลูลูฟี่ครับลูฟี่ที่ว่าลูฟี่เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ลูฟี่ที่ว่าเหมือนแก่ลูฟี่แก่ เรียกอะไรวะ
บอม
เออใช่เรื่องนี้ก็สวยดีนะ อ่าต่อไปน้องมิสิกครับ
แต่การทอง
มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
หวานเจี๊ยบเลย นี่เขา
อ๋อเอออันนี้เป็น ฟังกี้
แฟรงกี้
ฟังกี้นะครับโอเค ไป ลุยกันต่อครับยังอีกหลายเหรียญนะครับครึ่งทางอยู่นะ
ครับ อันนี้
ครับเหรียญรุ่นนี้สวยมาก
ครับ
ครับสวยมากๆนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
นี่ครับ ซันจิครับผม
มาได้ซันจินะครับ นี่เลยครับซันจิเหรียญนี้นะครับ
ครับ
หาซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆนะ มาต่อไปน้องเน้นนะครับ
ครับ แป๊บนึงครับเกะยัง
มาเป็นเหรียญอะไรนะครับ
ชอปเปอร์
อ่าชอปเปอร์ชอปเปอร์
ครับ
ชอปเปอร์นะครับนี่ใส่ชุดลายทหารด้วยนะ น่ารักเลยนะครับมาน้องมิวสิกครับ
ดูสัมผัสดูสัมผัส ครับ มีไหม
น้องมิวสิกจะได้เหรียญอะไรครับ
นี่ครับ
อ๋อ วินี่เป็น เก่งเก่งอะไรเก่งชูเก่งคูเก่งชู มันตัวใหม่เยอะนะตัวใหม่เยอะนะ สวยมากครับมาต่อไปน้องนโมครับ
มาตัวลึงครับ
อืม
อุ้ย
อุ้ยนี่เป็น
ลู
เอ
เอสเอสเอ้ยนั่นแหละนั่น แหละ
S R S S เด็กใช่ไหมตอนเด็ก
เอส ตอนแรกนึกว่าลูฟี่ เหมือนเหมือนลูฟี่จัดเลย
น่ารัก ใช่ใช่เออเหรียญรุ่นนี้น่ารัก S ตอนเด็กด้วย นะครับต่อไปนะครับ
แฟรงกี้เหรอโดฟามิงโก
อ๋อดูฟลามิงโก้ นี่ครับเท่เลยฮะ รอบนี้เราได้ซ้ำน้อยมากนะ
ครับ
ได้ซ้ำน้อยเลยไม่ไม่ค่อยซ้ำเลยนะ
ครับ
นี่เราแกะทั้งหมดสามกล่องนะครับยังไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่เลย
ต่อไปครับ น่าจะไม่มีแล้ว
ไปน้องมิวสิกเป็น ชอปเปอร์
ชอปเปอร์ครับ
ชอปเปอร์นี่ก็ไม่ซ้ำนะครับ ชอปเปอร์ไม่ซ้ำนะครับ
ครับ
นี่เมื่อกี้ได้ชอปเปอร์มาอ่ะอันนี้ชอปเปอร์ ชุบอืม นี่ครับ
หมวก
แต่ชอปเปอร์ไม่ซ้ำนะฮะ
ครับผมยังไม่น่ามีไอ้นั้น
นี่เลยฮะ โอเคครับมา
ต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ
ครับ หมวกเขียวหมวกลายทหาร
นี่ครับก็จะเป็น
เป็น
เออ
แชง
เป็นอะไรนะบูเจมบูเจมโอเค ด้านหลังอ่ะนี่ด้านหลังก็แบบนี้นะครับด้านหลังยังไม่ให้ดูเลย นี่ครับเขียนว่า One Piece นะครับ
ตะคิวกิน
ไปมาต่อเลยนะครับ มาเหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญอะไรครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
แกะยัง นี่ฮะ
เป็น ชื่ออะไร โซโซโล โซโลปลอมตัวเป็นโซโลปลอมตัวฮะ นี่เป็นโซโลปลอมตัว
ครับโซโลสองล่างแล้ว
ใช่ไหมน้องมิวสิกต่อนะครับ เป็น อ่า เหรียญเงินครับ
โอ้
อุ้ยได้เหรียญเงินออกมาหนึ่งเหรียญแล้วนะครับเหรียญเงินเป็นของจินจินเบจินเบ เป็นจินเบครับนี่เป็นเหรียญเงินครับ
ครับ
มาเหรียญแรออกแล้วนะครับจินเบนะครับ โอ้เดี๋ยวสงสัยต้องเราต้องไปเหมานะครับที่เราซื้อมาเพราะว่ามันมีเหรียญแรแต่เราไปเหมาเลยพรุ่งนี้นะ
ซันจิซ้ำครับผม
อาซันจิซ้ำนะครับ ได้เหรียญแรมาสามเหรียญแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
ครับ
นี่ครับ
ของของใครแรกสุด
มา ต่อไปนะครับ
เริ่มเลยครับแกะแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นเหรียญไหนนะ
ซันจิครับ
อ่าเป็นซันจินะครับ
อ๋ออันนี้แบบธรรมดานี่แบบอันนี้ครับ
อ๋อเออใช่นี่แบบธรรมดากับแบบเหรียญเงินใช่ใช่เลยครับ มีแบบพิเศษกับแบบธรรมดานะครับ เออมันจะมีแบบแบบนี้ใช่ใช่
เหมือนกันเป๊ะ
มาต่อไปน้องมิวสิกนะครับ
ครับ นี่ครับ
เป็น
เชียงของ
อ่าเป็นโซโล่โซโล่บอมตัวซ้ำเนี่ยนี่
ครับ
นี่เลยครับสวยดีนะ มานานาโมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังเหลืออีกคนละสองเหรียญนะครับ
ครับ
เหรียญอะไรออกมาแล้วนะ
ครับ
โอ้โห
โซ
อุซบนะครับ นี่เลยครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาเปิดต่อนะครับ
ครับ อุ้ย ใครอะ
ต่อไปนะครับเป็น
ไม่รู้จักครับ
เหรียญนี้เป็นอ่าใครเนี่ยมีปืนด้วยไหม อ่าเป็น เบบี้ไฟ เบบี้ไฟนะครับนี่ฮะ
มีไฟครับผม
โอเค
เข้าต่อไปครับ
อ่าต่อไปน้องมิวสิกนะครับ รอบนี้รู้สึกว่าเหรียญแรจะออกยากมากนะออกมาแค่กล่องละเหรียญเองตอนนี้นะครับ
กล่อง
อ่าถ้าสะสมให้ครบนี้น่าจะ นานแน่รอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้เก๋ยากเก๋ยาก ได้ไหม มา เก๋ยากนะมากันนะ อ่าต่อไปนะครับ
ครับ
อืมใครอ่ะ
อ่านี่เออนี่ก็ตัวใหม่
ไม่รู้จักครับ
เหรียญ
โอ๊กซอเดอร์นะ
เหรียญสุดท้ายเหรียญ
มาดูกันว่าจะ
มาเหรียญสุดท้ายครับ
สุดท้าย
มาดูกันว่าจะเป็นโตไหม
วัดกันที่ดวงวัดกันที่ดวง ต้องวัดกันที่ดวง
มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ขอขอขอลูกขอลูก
อุ้ยโครงกระดูก
อ่ามาดูนี่คือบล็อกบล็อก
บุ๊คเฮเว่น
อ่าเนี่ย โอ้ มา เดี๋ยวท้ายนะครับ
มาใคร อืม
อันนี้เป็น อ่าชื่ออะไรนั่นเนี่ย
ครับ
โอลุมโอลัมบัสโอลัมบัส นี่ครับ ถ้ารู้จักก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ครับต่อไปครับ
โอเคครับเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็น
ใครอ่ะ
อ่าเหรียญสุดท้ายเป็น ลอ
รอ
ลอนะครับนี่ครับ
อยู่
อ่าแสดงว่าเฉลี่ยหนึ่งกล่องจะมีเหรียญแรหนึ่งเหรียญนะครับเอาน้องนโมได้เหรียญไหนเหรียญแร
เหรียญ
ของน้องเนทเป็นเหรียญทองนะครับเป็น นามิใช่ไหม นี่นามิแล้วก็ซันจิแล้วก็อ่า
จินเบ
จินเบย์อ่าโอเคครับหวังว่าเพื่อนๆคงชื่นชอบคลิปนี้นะครับกันนะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง
นะโมมิวสิก
NAMO MUSIC
เกมนะครับ
เกม
เป็นกำลังใจทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครแน่นอนนะครับ สินค้าในออกใหม่อะไรออกใหม่ เราจะหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนนะครับ โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขสำหรับคนที่ชื่นชอบในการสะสมวันพีซ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย